คืนหนึ่งนั่งภาวนาเริ่มยี่สิบนาฬิกานั้นเป็นต้นไป บำเพ็ญตนใต้โคนต้นไม้ใหญ่ระยายิ่งกิ่งใบ ดกปกนา ลานหินเชิงชายเขา ร่มผืนเงาพฤกษา ดาวระยิบน้ำค้างย้อยหยาดลงมา รอบกายาแสนเย็นพาชุ่มชื่นสงัดเงียบยามดึกดื่นคืนนั้นภาวนา สัมผัส ปัจจยาการเพ่งอยู่จุดนั้นไม่เลือนเคลื่อนคลา โดยปฏิโลมและอนุโลมไปมาพบชาตินานา ตั้งกับการ กิเลสสารพันตัณหา มาล้อมใจอยู่นั้นนี่อวิชชานี่เองเป็นตัวการผูกติดพันพันเป็นเกลียวเหนียวแน่น ฉลาดแหลมคมโลดแล่นสุดแสนว่องไว ดับอวิชชาตัวนี้ต้องมีพลังหลักใจ มหาสติมหาปัญญาเข้าชิงชัยเปรียบเทียบไปคล้ายอาวุธคมกล้า ตอบโต้ตีนำหน้าเพื่อคว้าโชคชัย ไม่ยอมแพ้ยอมถอยใดๆถอดใจหลีกหนีไม่คำนึงแม้ถึงชีวียอมพลีถวายจนฝ่ายกษัตริย์วัฏจักรหักสูญหายถูกทำลายไร้บัลลังก์อำนาจฤทธิ์เดชพังพินาศขาดสูญสิ้นไป สิ้นทางหลบหลีกใดๆอวิชชาภพชาติขาดเชื้อหมอดไหม แต่แกลกล้มทลายเยื่อใยไม่เหลือกลายกล้ำจึงเหลือแต่วิสุทธิธรรมครองใจ ตั้งแต่สองทุ่มถึงตีสามคืนค่ำนั้นสดใส ได้วิมุตติวิสุทธิธรรมแผ่กระจายจับจิตใจซึ้งซ่านไปทั่วร่างจิตแจ่มจ้ากระจ่างสว่างสวัยสุดอัศจรรย์ มวลหมู่เทวบุตรเทวธิดาทุกขันชั้นฟ้าประกาศก้องลาสาธุการโมทนาเสียงสะเทือนสถานสิทธิตถาคตนั้นบังเกิดขึ้นในโลกอีกแล้ว ทั่วหน้าพางสว่างสวัย มองหนใดเพลิดเพลินทั้งเบื้องบนเบื้องล่างต่างว่าแววเพลิดพราวแพรวโลกธาตุไว้วัน เทพทุกภูมิทุกท่านกล่าวขานโมทนา เมื่อกษัตริย์อวิชชาดับชาติขาดภพลงไปแล้ว ขณะนั้นเหมือนโลกธาตุหวั่นไหว เสียงเทวบุตรเทวธิดาทั่วไปประกาศก้องสาธุการว่า
สิทธิตถาคตนั้นปรากฏขึ้นในโลกอีกหนึ่งองค์แล้ว พวกเราทั้งหลายมีความยินดีและสุขใจกับท่านอย่างล้นพ้น
พอความอัศจรรย์กระเทือนโลกธาตุผ่านไปแล้ว คงเหลือไว้แต่วิสุทธิธรรมภายในใจ และแผ่กระจายไปทั่วสารพางกาย ได้รู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ขึ้นมาซึ่งเป็นการตายและการเกิดที่อัศจรรย์ไม่มีอะไรเทียบได้ จิตใจของท่านเวลานั้นหนักไปทางรำพึงถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าผู้บรมครูทรงรู้จริงเห็นจริงและสั่งสอนเวไนยะเพื่อวิมุตติหลุดพ้นจริงๆไม่มีความโกหกหลอกลวงแฝงอยู่ในพระโอวาทแม้บทเดียวบาทเดียวเลย ตลอดคืนนั้นท่านปลงความสลดสังเวชในความโง่เขลาเต่าตุ่นของตัวท่านเองซึ่งเปรียบเหมือนหุ่นตัวท่องเที่ยวในภพน้อยใหญ่ไม่มีประมาณ จนน้ำตาไหลตลอดคืนและกราบพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อย่างถึงใจโดยกราบแล้วกราบเล่าอยู่ทำนองนั้นไม่อิ่มพอตลอดคืน ในคืนนั้นชาวเทพทั้งหลายทั้งเบื้องบนชั้นต่างๆทั้งเบื้องล่างทุกทิศทุกทาง หลังจากพร้อมใจกันสาธุการประสานเสียงสำเนียงไพเราะจนสะเทือนโลกธาตุเพื่อประกาศอนุโมทนากับท่านแล้วยังพร้อมกันมาเยี่ยมฟังธรรมกับท่านอีกวาระหนึ่งแต่ท่านได้ให้อนัตสัญญาณบอกพวกชาวเทพทั้งหลายทราบว่าท่านยังไม่ว่างโอกาสหน้าค่อยมาใหม่ชาวเทพทุกภูมิพากันกลับไปด้วยความโสมนัสยินดีโดยทั่วกันที่ได้มาพบเห็นวิสุทธิเทพในคืนแรกที่ท่านเห็นธรรม